สวัสดีครับผมคลิปนี้จะพามาดูโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้าแบบมินิที่ได้ทำไว้เมื่อ 2 วันก่อนนะครับ พอเปิดดูก็ เป็นที่น่าพอใจครับก้อนเชื้อเห็ดถือว่ามีคุณภาพ ออกประมาณ 70-80% นะครับแทบทุกก้อนเลยก็เป็นโรงเรือนแบบมินิที่ทำไว้และก็จะมาตอบคำถาม FC ด้วยนะครับเกี่ยวกับคำถามที่ว่า เห็ดนางฟ้าเนี่ยมันเพาะ1ครั้งเนี่ยสามารถ เก็บผลผลิตได้นานแค่ไหนนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า ถ้าก้อนเชื้อมีคุณภาพดีนะครับก็คืออัดด้วยธาตุอาหารเห็ดอยู่ในก้อนนะครับก็เก็บได้ประมาณ 3 เดือนหรือมากกว่านั้นอันนี้จากประสบการณ์ที่ผมเคยเพาะเห็ดนางฟ้าแบบโรงเรือนมานะและที่สำคัญก็ขึ้นอยู่กับแหล่งที่ผลิตและจำหน่ายให้เราด้วยนะครับ ต้องมีธาตุอาหารอัดเต็มถึงจะเก็บได้นานนี่คือปัจจัยที่1ครับ ปัจจัยที่2ก็คือช่วงฤดูกาลที่เพาะ เห็ดนางฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเพาะกันในช่วงต้นฤดูฝนนะครับอันนี้ที่ผมทำคลิปเนี่ยก็เป็นช่วงฤดูหนาว นะครับความชื้นสัมผัสในอากาศก็ต่ำผมจึงต้องทำโรงเรือนเพาะเห็ดขนาดจิ๋ว ก็มีกระมังใบหนึ่งเติมน้ำลงไปแล้วก็มีผ้ายางคลุมเพื่อรักษาความชื้น อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เห็ดนางฟ้าของเราเนี่ยเก็บได้นานเหมือนกันและที่สำคัญเนี่ยผลผลิตจะมีความสดนะครับถ้าเราวางไว้ใต้ต้นไม้ก็ออกเหมือนกันนะแต่เก็บไม่ได้นานดอกเห็ดอาจจะเหี่ยวเพราะว่าความชื้นสัมผัสในอากาศมันไม่มีนะครับอันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับปัจจัยที่3ที่ทำให้เห็ดนางฟ้าเนี่ยเก็บได้นานก็คือสภาพพื้นที่ครับอย่างที่บอกไปส่วนใหญ่เขาจะเพาะกันในโรงเรือนมิดชิดมีลมโกรกนิดหน่อยมีแสงผ่านบ้างนะครับ ก็คือสามารถควบคุมความชื้นได้ อันนี้ก็เป็นอีกโรงเรือนที่ผมทำไว้นะครับสามารถควบคุมความชื้นได้ก็มีผ้ายางคลุมไอน้ำระเหยออกมาก็จะอยู่ในบรรยากาศข้างในนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยต้องเปิดให้ลมเข้าด้วยไม่ใช่ปิดมิดเลยนะครับก็แค่นี้เองครับปัจจัยที่ทำให้เห็ดนางฟ้าเก็บได้นานขึ้นอยู่กับธาตุอาหารในก้อนแหล่งผลิตที่เราไปซื้อมานะครับแล้วก็ช่วงฤดูกาลที่เพาะส่วนใหญ่ก็จะเพาะกันในฤดูฝนนะครับแล้วก็สภาพพื้นที่กลางแจ้งก็อีกอย่างหนึ่งโรงเรือนก็อีกอย่างหนึ่งแค่นี้เองครับถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังอัปเดตให้ชมด้วยกับโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้าขนาดจิ๋วที่ได้ทำไว้เมื่อ2วันก่อนมีเห็ดเกิดขึ้นแล้วสวัสดีครับ